สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำสินค้านะครับ เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ Honda รหัส WB 30 XT นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะครับ เป็น Honda แท้ปั๊ม 3 นิ้วนะครับ เป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องยนต์ 5.5 แรงนะครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับ สวยใสเลยนะครับ จะปั๊มตัวนูน Honda ติดปั๊มไว้เลยนะครับ ตัวนี้ท่านไหนสนใจทักได้นะครับ พร้อมจัดส่งบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเทสก่อนการขายนะครับอ่ะลองสตาร์ทดู เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ เมื่อกี้ดึงโช้คค้างไว้นะครับไม่มีควันเลยนะครับ หมุนรอบๆเลย ท่านไหนสนใจนะครับ ทักได้เลยนะครับ ตัวนี้พร้อมจัดส่งนะครับ ไม่มีแกะไม่มีซ่อมนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ